O little town of Bethlehem, how still we see thee.
สวัสดีค่ะ อยู่กับ vr vree วันนี้เราจะมาแต่งตาติดสปอตไลท์นะคะสำหรับมือใหม่ รับรองว่าง่ายมากๆค่ะทุกคนมือใหม่ แต่งตามได้แน่นอนจ้า เราจะไม่รีรอไปดู How to กันเลยค่ะ วันนี้ค่ะงานตาของเราก็จะใช้ Novo Charming Makeup Tray นะคะ สีสันแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ สีด้านในก็จะเป็นสีออกน้ำตาลอมแดงนะคะ pencil liner นะคะ เขียนช่วงหางก่อน
Lie above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by. Yet in thy dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are
แล้วก็ช่วงหัว
met in thee tonight. O holy child of Bethlehem,
จากนั้นก็เบลนเล็กน้อยนะคะ
descend to us, we pray. Cast out
จากนั้นเราก็จะใช้สีนี้นะคะ ชื่อสีเซ น้ำตาลอมม่วงๆหน่อยนะคะ
our sins and enter in. Be born to us today. We hear the Christmas angels, the great glad tidings tell.
ลงขอบตาล่างด้วยนะคะ
Oh, come to us,
ขอบตาล่างก็เข้า มา
abide with us, our Lord Emmanuel.
ใช้สีชมพูโน้ตเขาชื่อสีชาร์กนะคะ ในการเบลนขอบนั่นเองนะคะ เกลี่ยขอบ
For Christ is born of Mary.
ใช้เป็น inliner นะคะ ลุคนี้เราจะลงแค่ inliner นะคะทุกคน แล้วก็จะไม่เขียนให้แบบเหนือชั้นขอบตาขึ้นมานะคะ
Sleep, the angels
เพราะว่าเราจะให้เห็น
their watch of
สีสปอตไลท์ชัดเจนนั่นเอง
Oh, morning stars Together proclaim the holy birth
ก็ช่วงหัวตาก็
and praises sing to God the
ไล่เข้ามา ถึงขอบตาดำเช่นกัน
and
ประมาณนี้ Into It Sparkling Eyeshadow
peace to men on earth,
สีเบา
and praises sing to God
ขอบตาล่างด้วยนะคะ
and
แล้วเราก็จะใช้สีออกทองๆนะคะที่มี shimmer
peace to men on earth.
อันนี้ shimmer สวย shimmer ชัดเจนนะคะ ขอบตาล่างเราต้องใช้แปรงหัวเล็กๆหน่อยนะคะ สว่างสวย ก็ปัดมัสคาร่าด้วย Maybelline Hyper Curl นะคะ
Oh, little town of Bethlehem, how still we see thee lie above
งานปากเราก็จะใช้ติ้นของ Baby Bright Lip and Cheek
thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by, yet in thy dark
ตัวนี้เป็นสีโน้ตนะคะ
streets shineth the
เพิ่มความชายด้วย Into It Sparkling Eye Shadow
everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight. O holy child of Bethlehem, descend to us, we pray. Cast out
เรียบร้อยค่ะ ออกมาสวยงามมากๆเลย ลุคนี้นะคะ แต่งไปงานได้ แต่งไปทำงานก็ยังได้เลยนะคะ ทุกคนลองไปแต่งตามดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการแต่งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยกริ๊งๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
our sins and enter in. Be born to us today. We hear the Christmas angels.